สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Dragon อีกครั้งนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับการทำคลิปในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดวงในช่วงสิ้นปีนี้ถึงปีหน้านะคะ ว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 กองไพ่ค่ะ อันนี้ใบที่1นะคะ ใบที่2 และใบที่3 ให้ตั้งสมาธิดีๆนะคะแล้วค่อยเลือกไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดขึ้นมา1ใบค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ที่เป็นรูปตาช่างตรงนี้นะคะ แล้วพื้นหลัง background นะคะ ก็เป็นสีทองเดี๋ยวเรามาดูวันที่ตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณเลือกถูกกองหรือเปล่านะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ The Fool ค่อนข้างเป็นคนที่มีความอิสระทางความคิดนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำงานอิสระ หรือว่าอยากไปไหนอยากทำอะไรก็มักจะได้ไปเป็นส่วนมากนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ อยากทำอะไรไปไหนมีอิสระค่ะ 6ดาบ อาจจะกำลังมีอะไรบางอย่างที่กำลังรอคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ The Tower ต่อเนื่องไปเลยค่ะ 5ดาบ Judgment 9ดาบ 3เหรียญ คุณนะคะค่อนข้างเป็นคนที่มีความคิดไม่ค่อยเหมือนใครสักเท่าไหร่นะคะ ในบางครั้งบางทีก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากนะคะ ต้องการเหตุผลหลายๆอย่างที่มารองรับความคิด แล้วก็ความเชื่อของทั้งตัวเองและก็คนอื่นนะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าแค่ตัวเองเท่านั้น แต่หมายความว่าต้องหาข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ มาประกอบกับคำพูดในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกับคุณด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่หรือมีความขัดแย้ง มีอะไรที่คุณกำลังคิดอยู่แล้วมันไม่เหมือนเขา คุณก็ยังจะไม่เชื่อ แต่ คุณไม่เชื่อ แต่คุณก็เก็บเอามาคิดเหมือนกันนะคะ ในบางครั้งบางทีมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย คิดหลายๆเรื่อง คิดหลายอย่างมากจนเกินไปนะคะ จนบางทีเนี่ยสมองเนี่ยรู้สึกว่าลืมในสิ่งที่คุณกำลังคิดในตอนนี้แล้วนะ แต่อนาคตคุณก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าความตึงเครียดตรงเนี้ยมันยังคงอยู่ มันเหมือนกับร่างกายมันยังคงจดจำวันนั้นที่มันเครียดอยู่นะคะ คุณก็ต้องรู้จักปล่อยวางให้มากกว่านี้นะคะ ชาวกองที่1ค่ะ สิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูใหม่นะ Devil ค่ะ 6 ดาบ The Wheel of Fortune ค่ะ The Strength 10 ดาบ โอ้ 10 ดาบตรง Devil 7 ดาบ The Star 1 ดาบ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องโชคลาภทางด้านการงานนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่จะดีขึ้นกว่านี้นะคะ ในตอนนี้บางทีมันอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรค หรือมีอะไรใดๆก็ตามที่คุณคิดว่าตอนนี้กำลังดวงตกหรือดวงไม่ดีนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นกรรมที่เกิดขึ้นกับคุณในสิ่งที่คุณได้เคยทำเอาไว้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการเล่นการพนัน หรือว่ามีสิ่งใดที่เคยทำผิดไปนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการผิดศีลนะคะ ผิดศีล5ข้อนี่แหละนะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยเคยทำผิดพลาดอะไรไว้นะคะ ก็ให้ ขอขมากรรมกับพระนะคะ ให้ท่องบทขอขมากรรม แล้วก็หมั่นสวดมนต์ หมั่นทำบุญอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นนิจเลยนะ ตรงนี้จะช่วยทำให้ยกดวงของคุณขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามนะ ที่คุณคิดว่าทำให้ดวงคุณตก แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำไว้นะคะ แต่ตรงนี้มันมีโอกาสแล้วก็มีแนวโน้มที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยนะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะต้องทำให้ จิตใจของคุณเนี่ยเข้มแข็งมากกว่านี้ ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค คุณต้องพยายามมองในแง่บวกเข้าไว้นะคะ เวลาที่เจอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามากระทบ หรือเวลาที่เจออุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้คิดในแง่บวกเข้าไว้ และพยายามแก้ไขปัญหานั้นด้วยอารมณ์ที่ดีนะคะ ด้วยความใจเย็นนะคะ อย่ามองโลกในแง่ลบมากจนเกินไป มันจะทำให้ตัวของคุณนั้นมองหาหนทางแก้ไขไม่ออก แล้วทุกสิ่งอ่ะมันจะทำให้ดิ่งลง เพราะว่า มันเหมือนเป็นกฎของแรงดึงดูดของจักรวาลเนาะว่าเราคิดแต่ในเรื่องที่มันไม่ดี คิดแต่ในแง่ลบอะค่ะ มันเลยทำให้ดึงดูดสิ่งที่มันไม่ดี พอมันไม่ดีปุ๊บ แล้วไปดึงดูดปุ๊บ แล้วทำยังไงดวงคุณถึงจะดีขึ้น นั่นคือคุณต้องคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะทำได้ยาก หรือทำไม่ได้เลยก็ตาม แต่ถ้าคุณพยายามเนี่ย สักวันหนึ่งอ่ะมันจะสำเร็จนะคะ ตรงนี้เนี่ย แล้ว The Star เนี่ย มันคือดวงดาวที่เกิดขึ้นมาในคืนที่มืดมิดตรงนี้นะคะ แล้วงูกับสุนัขเนี่ย หรือว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกหรือเป็นแมวหรือเป็นอะไรก็ตาม ตรงนี้นั่งอยู่ด้วยกัน ความเป็นไปได้มันมีไหม มันไม่มีนะคะ ความเป็นไปได้ที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้เพื่อมองดาว มีบ่อน้ำข้างหน้า บ่อน้ำตรงนี้คือบ่อน้ำของความหวังนะคะ ที่คนคนนี้กำลังเดินไป ตรงนี้คือความสำเร็จในโชคลาภหน้าที่การงานที่กำลังจะได้งานที่ดีๆเข้ามานะคะ ใครตรงนี้ที่ ออเดอร์ไม่ค่อยเข้านะคะ ถ้าเกิดใครที่ทำงาน งานขายหรืองานอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นงานที่เป็นโครงการหรือต้องการรอการอนุมัตินะคะ ในอนาคตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ โอเค กองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือกกองที่2นะคะ ที่เป็นรูปแบงค์100 บาทนะคะ ธนบัตร100กำลังบินอยู่ แล้วมีรูปคนเนี่ยเอามือคว้าไป และซึ่งอยู่ในช่วงเวลากลางคืน และพระจันทร์ไม่เต็มดวงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ดูตัวตนดูพื้นฐานก่อนนะคะ The World ค่ะ ถ้าพื้นฐานตัวตน ไม่ตรงนะคะ ให้ไปดูที่กองไพ่ใหม่นะคะ 5ถ้วยค่ะ อัศวินดาบ 9ไม้ 10ดาบ The Empress 7เหรียญ ราชินีเหรียญนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดที่กว้างไกลนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้ว จนมาถึงจุดจุดหนึ่ง คุณก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตคุณขาดอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขาดหรอก แต่ตัวคุณเองนะคะ ที่รู้สึกว่าขาดเนี่ยเพราะคุณกำลังตามหาอะไรอยู่หรือเปล่า คุณกำลังตามหาคนที่ใช่อยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังตามหาเงินจำนวนหนึ่งที่คุณต้องการอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยไพ่บอกมาเลยว่า มันยังเป็นอนาคตอีกค่อนข้างไกลนะคะ กว่าจะถึงเป้าหมายที่คุณต้องการน่ะ ตรงนี้ไพ่ไม่ได้บอกอะไรมากนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้ถึงปลายปีหรือว่ายืดไปถึงปีหน้านะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ 3ถ้วยค่ะ 8ถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ The Moon ค่ะ Hierophant ค่ะ 5เหรียญค่ะ The Magician ค่ะ 1ดาบ โอเค ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ถึงอนาคตเนาะ อนาคตอันใกล้นะคะ คุณจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามา เหมือนกับเข้ามาเติมเต็มให้คุณน่ะ ในสิ่งที่คุณขอไว้อะ ในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ อุ๊ย ตื่นเต้นแทนนะคะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลัง เหมือนกำลังดำเนินการนะคะ ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยคือคนที่จะเข้ามานะคะ ในเวลาที่คุณอ้างว้าง หรือในเวลาที่คุณแบบต้องการใครสักคนเพื่อเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา หรือเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ เขาคนนั้นเนี่ยจะมาขนาบข้างเลยค่ะ อันนี้เป็นไพ่ของพระสังฆราชเนาะ พระสังฆราชก็คือมีครบทุกอย่างเลย ทั้งมีภูมิธรรม ทั้งมีเงิน มีสติปัญญา มีอำนาจ มีบารมีทุกอย่างเลยนะคะ พระสังฆราชมีหมดเลย คนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยแนะนำหรือเข้ามาช่วยเหลือคุณไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้มีปัญญาเพิ่มมากขึ้น เพราะ The Magician ก็เป็นคนที่เก่งรอบด้านเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คือเก่งเก่งกับเก่งมาขนาบข้างแล้วมาช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ จะทำให้ตัวคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจเอาไว้ กองที่2นี้ถือว่าโชคดีมากๆ แต่หน้าไพ่อาจจะดูแบบน่ากลัวไปหน่อยนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณดูถึงตอนจบเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย เพราะว่าจะได้ใครสักคนเนี่ยเข้ามาอย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นรูปคนคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีเสื้อนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ยูเทิร์น กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ และด้านหลังก็ติดไฟแดงด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานเบื้องต้นตัวตนของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ในภายหลังเนี่ย คุณสามารถเลือกกองไพ่ใหม่ได้นะ ราชาดาบค่ะ 3เหรียญ ราชินีดาบค่ะ สามถ้วย แปดไม้ค่ะ อันนี้อัศวินถ้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ สองถ้วย ชาวกองที่3นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความคิด ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าบางคนอาจจะเป็นไบโพล่านะคะ คือบางคนเนี่ยเหมือนกับเป็น2บุคลิกหรือมากกว่านั้นในคนคนเดียวนะคะ บางทีอยู่ดีๆก็อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ บางทีก็ไม่อยากคุยกับใคร แต่บางทีก็ชอบเข้าสังคม บางครั้งบางทีเนี่ยคุณก็ชอบแบบอารมณ์สุนทรีอะไรของคุณอยู่คนเดียว บางครั้งบางทีคุณก็อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเดินไปด้วยไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่เปลี่ยนอารมณ์บ่อยนะคะ แล้วก็มีหลายอารมณ์ในคนคนเดียวกัน บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นหรอกไบโพล่า แต่คุณรู้สึกว่า พอได้ในสิ่งที่คุณต้องการ พอคุณได้อยู่คนเดียวได้ทำนู่นนี่นั่นให้กับตัวเองจนครบแล้วนะคะ คุณก็อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งหรืออยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทนะคะ ที่รู้ใจคุณนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่องเนี่ย ตรงเนี้ยก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ของคุณนะคะ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครอารมณ์อ่อนไหวแปรปรวนเปลี่ยนง่ายเบื่อง่ายนะคะ โอเค ในปีนี้นะคะ หรือยาวไปถึงปีหน้าเนี่ย จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง The Strength ค่ะ 9ไม้ 7ดาบ The Emperor นะคะ ราชินีไม้ Death 10ถ้วย The Magician โอ้โห ถือว่า ก็ดีนะ ดีเวอร์ด้วย แต่เวลา แย่ก็แย่เวอร์เหมือนกันนะคะ ชาวกองนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นอุปสรรค หรือความน่าเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ บางทีมันอาจจะเข้ามาแค่วูบเดียวเท่านั้นแหละ เข้ามาเพื่อทดสอบกำลังใจของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะสามารถผ่านสิ่งที่คุณคิดว่ามันแย่ไปได้ด้วยตัวของคุณเองหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เนี่ยมันคือภูมิต้านทานที่ทำให้อีกหน่อยในอนาคตเนี่ย คุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ ดีกว่าสิ่งที่คุณได้อยู่ณตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะมีเงินมีทองหรือมีเพื่อนมีใครก็ตาม ตอนอนาคตจะได้มากกว่านี้หลายเท่าเลยนะคะ เพราะ The Magician เนี่ยมาอยู่ที่ใบสรุปใบสุดท้ายพอดีนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างที่ดีกว่าเดิม ทุกอย่างที่คาดหวังไว้ หรือแม้ว่าคุณจะไม่ได้คาดหวังไว้ก็ตาม คุณจะได้ในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เสมอ เมื่อคุณผ่านปัญหาหรืออุปสรรคหรือบททดสอบใดๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณไปได้ ด้วยสติปัญญานะ วงเล็บเลยนะคะ ว่าต้องผ่านมันไปได้ด้วยสติปัญญา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านไปได้ด้วยความอดทนอย่างเดียว คุณจะยังถือว่าไม่ผ่านบททดสอบตรงนี้นะคะ เพราะพระราชาเนี่ย จะมีแค่เงินอย่างเดียวไม่ได้ จะมีแค่ความอดทนอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีสติปัญญารู้จักแก้ไขพลิกแพลงสถานการณ์ นำสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ดี สิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตที่เป็นบทเรียน และนำไปปรับใช้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้มันเกิดความ smooth ราบรื่นได้นะคะ ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจะเป็นผลที่ทำให้ในอนาคตมันได้ก้าวไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อทำให้คุณมีจุดยืนที่สูงกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งการงานอะไรพวกนี้รวมหมดเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าชาวกองที่3ที่มาเลือกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ นอกจากความอดทนที่คุณจะต้องมีแล้ว คุณยังต้องมีสติปัญญา มีการแก้ไข แล้วคุณจะต้องใช้การควบคุมอารมณ์นะคะ ในบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้อย่างใจเสมอไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเอาไปนอนคิดมากหรือคิดเครียดยังไงนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้นะคะ ปล่อยปี๊ดแตกหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าไม่ผ่านนะ คุณก็ยังไม่มาถึง step สุดท้ายสักทีนะคะ แต่ตรงนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จด้วยสติปัญญาด้วยความอดทน ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี เพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ไม่ต้องยูเทิร์นกลับมานะคะ ก็คือโทรแล้วไม่มีคนรับโอเคฉันไปต่ออย่างนี้นะคะ